เพิ่นว่าว่าสิลากลับบ้าน3 มื้อเด้อพี่น้องเอ้ยอายไส้ยิ่ง
เอาโอ้
<laughs> ไปกรีดยาง
เอา
ไปเปิดหน้ายางค่ะลุงปลูกมาได้8-9
ไปเปิดหน้ายาง
ปีแล้วกำลังพอดีคุณพ่อโทรมาว่าอยากให้ไป กลับบ้านไปเปิดนายาง3 มื้อเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ประมาณน่าจะ700 ต้นได้หรือเปล่านะคะประมาณนี้
ถ้ากรีดยางนะถ้าไปกระตุ้นหน้ายาง
ไกล
ถ้ายังไม่เคยเลย ช้า เคยยัง
ยัง
โอ้ยรอดบ่เด้
<laughs> เดี๋ยวต้องให้ลุงทำคลิป สอนวิธีการกรีดยางแล้วแหละ
มียางมีดใช้มีดแบบไหน
อันนี้หนูจะให้นัก ญาติเป็นคนกรีดที่เขาเคยกรีดแล้ว
มีดมันจะมีหลายแบบ
มีแบบใดเนี่ยคะ
มันจะมีแบบที่เป็นเขาเรียกเป็น แบบผมใช้แบบแมคโคร
โอ้
เขาเรียกมีดแมคโคร มีดแมคโครมันจะเป็นด้ามใหญ่ด้ามยาว แล้วก็จะเป็นใบมีดต่างหากอันนี้ที่ใช้
ค่ะ
ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะที่เขาใช้กันเยอะๆที่เป็น เรียกแบนๆเหมือนหัวงูเนาะ ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและด้ามมันสั้นแล้วแต่คนถนัดอ่ะ
ขอบคุณความรู้
ต้องลองนะต้องลองให้มันชินมือ
ค่ะ
คือจะมากรีดย่ามนี่มันที่เข่าห้อนแล้ว
เพิ่นสิเปิดนายางนะคะเพิ่น
เขาสิปิดแล้วเพิ่นสิเปิด
โอ้ย นู่นน่ะใบยางเริ่มเหลืองเลยเห็นบ่นั่น
เขาตั้งแต่
มันสีล่นแล้วตัวนี้จังหน่อยมันก็ล่นห้อยเลยเดือนหน้าห้อยแล้วจะสิไปเอาน้ำยางสิใดมาออกบัดนี้
กรีดไปภาษาพี่บ่าหนูนะคะลุง โอเคนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ดีครับเอ้าพี่เขามาแล้ว ใครไปบอกไม่รู้ว่าเขาได้รางวัล โอ้ ตรงไหนเอ่ย
ว่านกไปบอกว่า
พี่นัทมีคอมมิชชั่นด้วยนะครับโอ้ยผมนึกว่าจะฝากไว้นี่ พี่นัทมีอะไรจะบอกพี่ๆน้องๆเรา แจ้งเลยแจ้งเลย
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้พี่นัทนะคะ เชิญทุกคนด้วยนะคะ วันที่ 9ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็มีอาหารเลี้ยงนะคะที่บ้าน แล้วก็เปิดร้านวันที่ 9 เชิญทุกคนด้วยนะคะ เชิญลุงด้วยนะคะ ค่ะ 9 โมงเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ 9 โมงเป็นต้นไป โอ้โหรับเงิน
ส่วนของลุงเนี่ยลุงได้แจ้งพี่นัทแล้วเนาะว่าช่วงนี้ลุงก็อย่างที่เราเห็นว่า บางทีลุงอาจจะมีภารกิจนะก็ขอบคุณพี่นัท ที่ ได้เกียรตินะเชิญลุงไปร่วมเปิด เปิดบ้านใหม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าคอมมิชชั่นนะของรีอา แล้วก็
เดี๋ยวพี่นัทจะได้รับรางวัล รีอา Challenge ลดน้ำหนัก
อันนี้ต้องบอกพี่นัทก่อนนะว่า หักภาษีหน้าที่จ่าย 99%
จาก 3,000 ก็เหลือ
ตอนนี้ นี่ ในมือ
จาก 3,000 ก็จะเหลือเท่าไหร่
3,000 ก็จะเหลืออยู่ประมาณ
อ๋อใช่ครับ
330 บาท
เหลือ30 บาท
อย่าไปพูดให้เขาใจหายสิ
เดี๋ยว
จริงๆเมื่อกี้ตกลงกันแล้ว พี่ดัมมี่ก็ 5,000 ก็เหลือ 50 บาทกลับไปเมื่อกี้นะ
5,000 ครับ พี่แอนก็เหลือ10 บาท
พี่แอนก็เหลือ10 บาทเอ้ย20 บาท
อ๋อเหลือ20 บาท
เอ้ย10 บาท
10 บาทก็
เพราะว่าแบ่งสองมันมีคะแนนเท่ากันสองคน
พี่หนูนาด้วย ครับผม
โอเคนะพี่นะโอเคครับขอบคุณครับ
ก็พอดีเงินสดไม่พอเดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นโอนเนาะของพี่นัทได้รับรางวัล 3,000 บาทนะครับอันดับที่2นะครับผมนะฮะก็
ครับ ก็เดี๋ยวในเรื่องของ การมอบรางวัลให้พี่นัทเนาะผู้ชนะเลิศอันดับ2นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตโอนเนาะนะขออนุญาตโอนนะครับโอนเงินเข้าไปในบัญชีให้แต่ว่านะครับเงินรางวัลนะครับก็คือ 3,000 บาทนะครับสำหรับผู้ได้รับชนะเลิศอันดับที่2นะครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอยากให้ดูแลสุขภาพแล้วก็
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะลดต่อไปป้ายหน้าอีก10 โล
ครับผมตั้งเป้าแค่เรามีเป้าหมายนะครับเราก็จะได้วางแผนในการเดินทางให้ไปถึงเป้าหมายเหมือนกับเราเดินทางนี่แหละครับ อย่างสมมุติเราจะไป สกลนครเราก็ต้องผ่านหมู่บ้านอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับวิธีการดูแลรูปร่างก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีเป้าหมายชัด
ไม่ต้องลดแล้วพี่เสือน่ะ
นะถ้าเรามีเป้าหมายชัดนะครับเราก็สามารถวางแผนการเดินทางแต่ละ step ได้
FC นะคะมี FC มาเยี่ยมลุงนะคะ
บางคนอาจจะรวดเดียวถึงบางคนอาจจะไปขอพักอยู่กวนบุญก่อนบางคนอาจจะไปพักเต่างอยก่อนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับวิธีการที่เรา บริหารนะครับบริหารการ
FC มาเยี่ยมลุงค่ะ
ดูแลรูปร่างแล้วก็เหมาะสมกับร่างกายของเราเนาะนะครับ ครับก็มี FC มานะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดต ว่า
จำนวนเซต ใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้มี20เซตแล้วนะครับ
ยอดรวม20เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่180
20 เซตแล้ว
180 เซต
180เซตเท่านั้น
180 เซตนะครับกล่องของขวัญเงินโบนัสสะสม
นะครับ ครับ
100,000 บาท
ครับผม
ก็จะมาเปิด อยู่ที่นี่
ใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับฝากขอบคุณ
ใกล้เข้ามาแล้ว ครับ
FC ลุงพลป้าแต๋นทั่วโลกด้วยนะครับ
ครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมยูทูบเบอร์พี่ๆยูทูบเบอร์ท่านไหนที่สามารถทำยอด ได้สูงที่สุดอันดับหนึ่งเนาะ
ครับ
รับโบนัสไปอีก 3,000 บาทนะครับ
ต้องเรียกว่าเงินรางวัล จากการเป็นนักขาย
รางวัล
ดีเด่นเลย
ครับ
นะครับ1 เดือนนะเราจะนับตั้งแต่วันนี้นะวันที่ 3นะตั้งแต่วันที่3 จนถึงวันที่31
ใช่ ครับ
ธันวา
ครับ
นะครับยอดขายโปร10สะสมสูงที่สุด
ครับ
นะครับได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท
3,000 บาท
นะครับลำดับที่2ได้
2,000 บาท
2,000 และลำดับที่3ได้ 1,000 บาท
1,000 บาท
นะครับเป็นเงินรางวัลให้กับนักขายนะครับตอนนี้พี่ชัย
ตอนนี้ ที่กำลังสูสีกันอยู่นะครับผมจะมี
ครับ
พี่ชัยชาแนลนะครับ
นั่นไงว่าแล้ว
3,900ค่ะ
พี่ชัยชาแนลมา
ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว
พี่แอนแฟมิลี่มา ช่วงนี้กำลังขับเคี่ยวกันอยู่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ
พี่เอ็นตามมาติดๆแล้วนะครับ นะ ใครจะไปก่อนดึงกางเกงไว้นะครับอย่าให้หนีไปไหน
พี่มานาสตอรี่ก็มา
พี่มานานะครับเสือซุ่มก็มานะ
นี่เสือส้มเสือส้ม
มานาก็มานะ
แล้วก็
ครับ
จากช่องต้นอ้อก็มานะครับผม
โอ้ต้นอ้อก็มีนะครับตอนนี้ 3เซตแล้วนะครับ
3เซตแล้ว 3 เซตแล้ว
นะมามืดมามืดนะครับ
มา
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังใจที่ให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
ลุงจิมมี่ ลุงจิมมี่ม้าขาวสั่งเซตแรก
ครับผม
นะครับแล้วก็
แล้วก็จอดพักเพราะว่าลุงจิมมี่เป็นม้าตีนปลาย
อ๋อ
นะครับให้ต่อให้ก่อน
ยังรออยู่ยังรออยู่
ต่อให้ก่อน
ครับต่อให้ก่อน
นะครับพวกที่วิ่งตอนนี้ต่อให้ก่อน นะต่อให้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม
พี่ไทยบ้านนอกก็ต่อให้ก่อนตอนนี้ยังไม่นับหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่า
<laughs>
เรามีเวลาถึงสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนแต่ว่าถ้าทันเปิดกล่องของขวัญซึ่งเขาเปิดกันวันที่25ดิ
นะครับ มีเวลาถึงสิ้นเดือน อ๋อ25นี้เหรอ
นะครับ
ครับผม
เขาเปิดกล่องของขวัญกันวันที่25เพราะฉะนั้น นะ ขอบคุณนะครับ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลก
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ครบ200เซตเมื่อไหร่ เราจะมาเปิดกล่องของขวัญกันที่นี่ นะครับซึ่งข้างในแน่นอนล่ะไม่ต้องลุ้น
ครับผม
เงินรางวัล นะครับเงินโบนัสนะครับ
100,000 บาท
100,000 บาทแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้กับนักขายนะครับดีเด่นด้วย
ครับผม
นะครับผู้ที่มียอดขายโปร10สูงที่สุดได้รับเงินรางวัล 3,000 ที่ 2 2,000 และที่
ครับผม
1 1,000 บาทนะครับ
มาลุ้นกันนะคะใครจะเป็น
ลุงจิมได้ยินหรือยัง
ยอดนักขายนะคะ
นักขายมือทอง10 ชุด ได้อีก 3,000